พะโรโควินาศตุมาเต ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาน เลสเนจังบุทธาปจายโนจตารโร วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ในคุณแม่คนแม่ แม่ชื่ออะไรนะ แม่สำรวยพ่อดอกไม้ใช่ไหม พ่อดอกไม้ไปก่อนแล้ว แม่สำรวยยังอยู่ มีพี่น้องมากี่คนจากมหาชัย โอ้สิบสองคนเนาะ ตั้งใจฟังนะแม่ลูกหลานทุกคนสุสุสังละปเตปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เราเคยฟังเราเคยได้ยินครูบาอาจารย์ นะพระสงฆ์ที่มีเดชมีอานุภาพมีบารมี มีพระสงฆ์เคารพเยอะมีญาติโยมเคารพเยอะ และท่านมีคุณธรรมความดีมีคุณวิเศษมีความสงบสว่างมีเมตตาสูงล้ำมีพระธรรมสูงส่ง เพราะจิตของท่านมั่นคงในคำสอนพระพุทธเจ้าและก่อนจะได้สิ่งดีเลิศนั้นจะเกิด เพราะความเพียรความอดทนความบักบั่นความพยายามอย่างยิ่งในการประพฤติดีทางกายวาจาใจ พูดง่ายๆก็คือว่าก่อนจะมีบุญอานุภาพมีเดชมีบารมีล้วนแล้วแต่อดทนมาก ขยันมาก พยายามถือศีลปฏิบัติธรรมรักษาใจนี่มากจึงมีบุญญาบารมีมาก นี่คือทางธรรม หลวงปู่องค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้ครูบาอาจารย์องค์นั้นที่มีบุญตลอดชีวิตมีราศีผ่องใสมีอานุภาพมีบารมียิ่งใหญ่ตลอดชีวิตล้วนแล้วแต่เคยลำบาก ทั้งนั้น ขันติปรมังตโปตีติขาความอดทนความ อดกลั้นเป็นตบะเผากิเลสอย่างยิ่งความอดทนต่อหิวต่อกระหายต่อรักต่อชังต่อโกรธต่อเกลียดต่อพอใจไม่พอใจนี้อดทนเพื่อให้จิตใจสงบสว่างเนี่ย ความอดทนเหล่านี้เป็นตบะเผากิเลสทำให้มีเดชอานุภาพทำให้กิเลสลดลงและเบาบางจางคลายทำให้มี มรรคมีผลมีคุณความดีเกิดขึ้น ด้วยความอดทนไม่ใช่ได้มาด้วยความนอนนอนนั่งนั่งกินนอนสบายไม่ใช่ นี่คือทางธรรม ทางโลกก็เหมือนกัน โยมจะมีบ้านมีเรือนมีไร่มีนามีกิจการงานโยมต้องขยันต้องอดทน โยมมดก็เหมือนกันใช่ไหม ต้องอดทนใช่ไหมกว่าจะได้รีสอร์ทใช่ไหม มันนั่งนั่งนอนนอนไม่ได้นะ กินแล้วนอนสบายขอให้รีสอร์ทใหญ่โตสวยงามเกิดขึ้นเถิดไม่มีทาง ต้องมาลงทุน ตากแดดตากฝนตากลม หนูดูแลเองบ้างให้ลูกน้องดูแลบ้างมาก่อสร้าง นะ มัดผ้ามัดหน้ามัดตาเสร็จแล้วก็ทำงานตีโน่นตีนี่ปกปกแป๊กแป๊กทำเหมือนลูกน้องใช่ไหมโยม จนคนผ่านมานึกว่าเราเป็นลูกน้องใช่ไหมเฮ้ยเห็นไหมล่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องอดทน อดกลั้นพระองค์ทรงตรัสว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ไหนเสวยราชสมบัติแล้ว นะบรรทมสบายเสวยสบาย ไม่ทำพระราชกรณียกิจ ไม่ช่วยประชาชนคนนั้นจะเป็นที่นับถือยกย่อง มีเดชอานุภาพนะเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายเช่นกัน ได้ฉันแล้วนอนขี้เกียจขี้คร้านไม่มีทางจะได้วิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสได้ ต้องมีความเพียรความอดทนบากบั่นฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ ฝึกจิตให้ดีวาจาให้ดีกายให้ดีจึงหลุดพ้นจากกิเลสจากทุกข์ เนี่ยทางธรรม ทางโลกกว่าจะได้รีสอร์ทนิยมหมดต้องอดทนอดกลั้นโยมเล็กเคียงบ่าเคียงไหลลำบากลำบนอดทนจีปาถะได้ลูกน้องดีบ้างลูกน้องไม่ดีบ้าง นะวิธีแก้ไขแก้ปัญหาสารพัดอย่างรวมแล้วคือต้องอดทนบากบั่นพยายาม ใช้สติใช้ปัญญาแก้ปัญหาใช้สติใช้ปัญญาดำเนินชีวิต จึงจะเจริญจึงจะมีเดชจึงจะมีอานุภาพจึงจะมีสิ่งใดที่ดีที่น่าปลื้มใจ ต้องลงทุนขนาดนั้น เดี๋ยวตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขในบั้นปลาย ตอนต้นชอบสุขสบายมักร้ายเมื่อปลายมือแต่ทางธรรมะนั้นลงทุนแล้วได้ผลเกินคาด คือลงทุนลำบากลำบนเดินจงกรมนั่งภาวนาฝึกจิตบังคับใจ เมื่อรักก็ต้องทนไม่ให้รักเมื่อชังก็ต้องทนไม่ให้ชังควบคุมจิตจนสงบสว่างเนี่ยได้ผลเกินคาดคือสงบสุขไปทั้งชีวิต แต่ทางโลกนั้นอดทนอดกลั้นหาเงินหาทองลำบากลำบนจากไม่มีอะไรก็ตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีเงินมีทองร้อยล้านพันล้าน อ่าไม่ไม่จนไม่ยากแล้วแต่ทุกข์ก็ยังอยู่ แต่สบายแล้วนะแต่ทุกข์ยังอยู่ มีมีข้าวทานบ้านอยู่อูนอนรถนั่ง มีภรรยามีสามีมีบุตรมีครอบครัวอ่ะสบายแล้วนะแต่ทุกข์ยังไม่หมด เพราะรักยังไม่ดับชังยังไม่ดับเสียใจยังไม่ดับหงุดหงิดเซ็งรำคาญยังไม่ดับ ความทุกข์ยังอยู่อันนี้คือทางโลก ทางธรรมนั้นลงทุนอดทนอดกลั้นเพื่อฝึกจิตดีจิตดีและสงบสบายใจเย็นใจไปทั้งชีวิต ส่วนทางโลกนั้นอดทนอดกลั้นทำมาหากินจนร่ำรวยได้แต่ทุกข์ก็ยังอยู่ เป็นเพียงแต่ว่าสบายแล้วไม่ลำบาก เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องมิตรเรื่องบริวารเรื่องเข้าสังคมเรื่องมีหน้ามีตามีเกียรติมียศไม่ลำบากแล้ว เบาใจตรงนั้นแหละปลื้มแล้ว แต่เซ็งเบื่อปวดเมื่อยเจ็บไข้เศร้าโศกเสียใจหงุดหงิดรำคาญยังอยู่ก็คือทุกข์ยังไม่ดับ นี่ทางโลกอย่างนี้ งั้นเมื่อท่านใดยังตัดทางโลกไม่ได้เราก็ต้องมีศีลมีธรรมไปในทางโลกด้วยทำมาหาเงินทองทำมาหากินก็ถือศีลถือธรรมไปด้วยมิฉะนั้นก็จะเดือดร้อนเยอะ นะผู้ตัดทางโลกได้แล้วมาทางธรรมประพฤติธรรมตัดสมบัติข้างนอก มาประพฤติธรรมรักษาจิตข้างในทุ่มเทอุทิศกายและใจใจจึงจะสงบสว่างจึงจะพ้นทุกข์ได้ทั้งปัจจุบันและอนาคต นะแล้วแต่จิตของเราจะเลือกทางไหน เลือกทางโลกหรือเลือกทางธรรมตัวอาตมานั้นเลือกทางธรรม เลือกทางธรรม เพราะมาเรียนมาศึกษาคำสอนพระพุทธองค์แล้ว เข้าใจแล้วว่าโอ้เกิดมานานมาก รวยเคยเป็นจนเคยเป็นผู้ชายเคยเป็นผู้หญิงเคยเป็นกระเทยเคยเป็นนรกเคยตกสวรรค์เคยไปพรหมเคยไปมนุษย์เคยไป กุ้งหอยปูปลาหมูหมาเป็ดไก่เคยเกิดเคยเป็นสารพัดจิปาถะไปทั้งหมดทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งร้องไห้หัวเราะเป็นหมดได้หมดเจอหมดประสบหมด เหลืออย่างเดียวมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งสงบสว่างในพระนิพพานยังไม่เกิดจึงมาเกิดอีก จึงมาเกิดทุกข์อีกจึงพยายามทุ่มเทพยายามที่จะรักษาใจ เพื่อให้ทุกข์ร้อนวุ่นวายยึดมั่นถือมั่นได้คลายลง นะ เพราะว่าความสุขในโลกมันสุขมานานแล้วมันก็ยังไม่ดับทุกข์ดับร้อน ก็เลยพยายามที่จะมุ่งมาทางธรรมเพื่อให้ทุกข์ให้ร้อนคลายลงเพื่อให้สงบให้เย็นให้เบิกบานได้สุขไปตลอดกาลเป็นอมตะ อมตะคือจิตใจที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไปตลอดกาลไม่มีวันกำเริบมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาป่วยมาตายมาพลัดพรากจากกันนะไม่มี นะในนิพพาน อชาติไม่เกิดอพยาธิไม่มีเจ็บไม่มีป่วยอมตังไม่ตายนิพพยังคตาพ้นจากทุกข์จากภัยทั้งหมดเลย นะ งั้นเมื่อเราทั้งหลายยังตัดโลกไม่ได้ก็ขอให้มีศีลมีธรรม ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตประจำมีเมตตาปราณี เนี่ยอายุก็จะไม่ตายตอนหนุ่มตอนเด็ก แต่อายุยืน นะไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ก็จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่สามวันดีไม่สี่วันป่วยเพราะว่าเมตตาปราณีไม่ทุบตีไม่ทุบไม่ตีใครบ่อยๆ เนี่ยก็เกิดมาก็เจ็บป่วยน้อย เราไม่คดไม่โกงไม่ลักไม่ขโมยสมบัติจะมั่นคงไม่เสื่อมง่ายโจรปล้นไม่ได้พายุพัดไม่ได้ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม สมบัติอยู่มั่นคงเพราะเราไม่ทำลายทรัพย์ของใคร นะเรามีรักเดียวใจเดียวไม่ไปยุ่งเกี่ยวไป เอาคนที่เขาหวง ไม่ไปแย่งคนรักของใครเนี่ยเราก็จะมีศัตรูน้อยคู่เวรน้อย บางคนเจ้าชู้เยอะศัตรูเยอะ บางครั้งโดนราดน้ำกรด คุยกับโยมเล็กที่กันทะลักไม่ใช่เล็กนี้นะ บอกว่าเอาน้ำกรดไปราดเขา <laughs> ภรรยาน้อยมาอยู่ในบ้าน สามีพามาด้วย น้ำกรดราดหน้าเลยโอ้ได้ยินแต่ข่าวเพิ่งเจอของจริงนะเนี่ยได้ยินแต่ข่าวคนนั้นคนนี้อันเจอของจริงเลย ขนาดนั้น ศัตรูเยอะเวรเยอะเจ้าชู้เยอะสุขน้อยทุกข์เยอะ เพราะฉะนั้นจิตนี้ถ้าไม่บังคับจะดีไม่ได้เพราะจิตมันชอบคิดคิดไปในทางต่ำเหมือนน้ำตรงไหนต่ำไหลไปตรงนั้นในที่สูงไม่ไหลยกเว้นกั้นกั้นทำนบมันจึงจะไหลไปที่สูง จิตนี้ไม่ชอบไปทางสูงยกเว้นมีสติบังคับมันขึ้นไป นั้นถ้าไม่บังคับใจในใจเดี๋ยวก็รักคนนี้ก็ไม่พอไปรักคนโน้นรักคนโน้นไม่พอรักคนไปก็ศัตรูเยอะเวรเยอะ ความสุขที่ไม่มีศีลมักจะมีพิษมีภัย จิตจะมืดจะบอดนะเมื่อถ้ามีศีลมีธรรมจิตจะสว่าง ชีวิตสว่างเบาใจมากเย็นใจมาก หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ผู้ไม่โกหกบ่อยไม่ส่อเสียดไม่พูดยุให้คนแตกกันบ่อยก็จะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีวาจาดีคนเชื่อถือคนนับถือ คนโกหกบ่อยๆเนี่ย เห็นภรรยาบอกว่าสามีโกหกบ่อยมากนึกว่าตามไม่ทันนึกว่ารู้ไม่ทัน เราฟังดูแล้วแล้วโอ้นี่เขาโกหกบ่อยๆเนี่ยคุณค่ามนุษย์เขาหายหมดเพราะภรรยาไม่มีความเคารพนับถือเขาเลย เพราะอาปากแต่ละครั้งโกหกทั้งนั้นเลยมาก็เลยรู้เลยว่าการโกหกคือทำลายความดีคุณค่าให้ชีวิตตัวเองแย่ทั้งนั้น นะภรรยามองคุณค่าสามีไม่มีเลยเพราะสามีโกหกเก่งนึกว่าจะตัวรอดได้ไม่รอดเขารู้ทันหมด แต่ติดนิสัยโกหกนั้นการโกหกคือแต่โดนใส่ร้ายป้ายสีคือหมดคนคุณค่าคนไม่เชื่อถือ แต่ถ้าทางพระศาสนาในพระองค์ทรงสอนพระราหุลว่าโกหกครั้งหนึ่งความดีที่ทำมาจะ เทเหมือนน้ำเทออกจากกะลาเนี่ยเกือบหมด เทครั้งที่สอง เหลือนิดนึงโกหกครั้งที่สองก็ความดีเหลือนิดนึงโกหกครั้งที่สามเกลี้ยงเลยความดีที่สร้างมาหมดเลย ต้องเริ่มต้นสร้างใหม่ก็เมื่อไรจะเต็มโกหกแต่ละครั้งมันทิ้งความดีหมดเลย ฮะเพราะฉะนั้นสั่งสมแต่ละครั้งมันไม่เต็มง่ายๆเพราะโกหกทุกครั้งมันทำลายเทความดีทิ้ง คุณธรรมเททิ้งหมด นั้นชีวิตจึงอับเฉามากเศร้าหมองมาก นั้นการพูดจริง ถ้าพูดจริงแล้วไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูด นิ่งเลยพูดจริงด้วยมีประโยชน์ด้วยนะพูด นั้นการพูดจาดีมีศีลมีธรรมจึงเป็นเหตุให้คนนับถือมากมีคุณธรรมมีคุณค่าเจริญได้ อย่างอื่นผิดบางครั้งอย่างอื่นผิดแต่รักษาคำพูดตัวเดียวพูดจริงเท่านั้นชีวิตนี่ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทุกทุกทิศแค่พูดจริงเนี่ยนะ ซื่อสัตย์เนี่ยนะพูดจริงวาจาดีเนี่ยยิ่งใหญ่มาก นะ จะเลยรู้เลยว่าอำนาจแห่งการพูดจริงพูดดี มีประโยชน์แต่ต้องลำบากหน่อยแต่แม่ค้าชอบอ้างว่าพูดจริงแล้วไม่โกหกแล้วขายไม่ค่อยได้ต้องโกหกคนชอบโกหกแล้วขายของได้ นั่นคืออ้างมา แต่ชีวิตจะไม่เจริญ ได้อย่างนั้นแหละกระท่อนกระแท่น แต่พูดจริงพูดดีไม่โกหกเมื่อไหร่นะดังระเบิดเถิดเทิงแต่ต้องทนหน่อยตอนแรกต้องอดทนเพราะโดนทดสอบ นะ คนไม่ดื่มเหล้าเมายาบ่อยๆสมองจะดีลูกหลานก็จะเป็นผู้มีสายเลือดที่สมองดีปลอดโปร่งดีบุคลิกดีลักษณะดี นะดูแลตัวเองได้ เพราะเมาแล้วมันดูแลตัวเองไม่ได้ขณะตัวเองก็ยังเดินเซซ้ายเซขวา ทำลายตัวเอง เนาะ อันสุราเมรัยใครเสพติดพาชีวิตให้มืดมนจนฉิบหายหนึ่งทรัพย์สินของตนนั้นพลันวอดวาย สองอาจตายโดยทะเลาะเพราะความเมาสาม อาจเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉาห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ย นี่ถ้ามากๆแล้วเสื่อมมาก อายุสี่สิบเหมือนหกสิบอายุห้าสิบเหมือนแปดสิบคือมันแก่เร็วมากเพราะสุรามันทำลาย ให้เซลล์ในร่างกายแก่เร็วตายเร็วมาก เห็นหน้านึกว่าห้าสิบบอกว่าหกสิบไปแล้วเจ็ดสิบไปแล้วโอ้นี่เหล้านี่กินมากนะทำลายขนาดนี้มันเลิกยากมาก ก่อนติดเราก็ไปฝึกเขาบ่อยๆจนเขาติดตอนแรกก็อ้วกอากไปหมด แต่เราไม่ยอมแพ้อ้วกอากก็ไม่ยอมเลิกเดินไปเดินมาก็เลยติดติดแล้วเลิกยาก เพราะฉะนั้นสิ่งไม่ดีก็ติดได้ถ้าทำบ่อยๆเลิกยากพระอริยะจึงกลัวความติดสิ่งไม่ดีจึงพยายามเลิกความชั่วพระอริยะขั้นโสดาบัน เนี่ยเป็นคนดีแล้วแต่เนี่ยดีตลอดไม่มีวันกลับชั่วอีกตลอดชีวิต สิ่งที่ติดแล้วเลิกยากมาก ขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วยังเลิกไม่ได้นะเช่นวาจาหยาบคายเนี่ยพูด เจ้าทอยเจ้าทอยนี่ห้าร้อยชาติเคยในอดีตพูดติดมาชาตินี้มาเป็นพระอรหันต์แล้วยังเลิกไม่ได้อีกโอ้ความที่ติดคำพูดไม่ดีมันติดมาจริงๆเนี่ยสิ่งใดที่เราฝึกให้ติดนิสัยดีๆเนี่ยมันทำง่ายแล้วเลิกยากความดีคนชอบ ความไม่ดีติดแล้วเลิกยากคนเกลียด เป็นพระอรหันต์มาคนไม่ชอบนะเพราะพูดพูดไม่เพราะ แสดงว่าสิ่งที่ติดแล้วเลิกยากนั้นถ้ายังไม่ติดอย่าไปริมัน ริพูดริคิดริทำบ่อยๆติดเลิกยากมาก นี่คือจิตมนุษย์เป็นอย่างนี้ฝึกคุ้นเคยกับเรื่องดีบ่อยๆจะได้ติดเรื่องดีๆแล้วก็จะได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเบาใจเราเบาใจคนอื่นนะโยมนะ นั้นวันนี้ได้มา เยี่ยมเยียนแผ่เมตตาโยมโมดโยมเล็กผู้กองจูหมู่คณะลูกหลานแม่สำรวย นะเครือญาติ ได้มาร่วมทำบุญที่รีสอร์ทแทนรักทะเลหมอก นะ ก็มีความสุขกายสุขใจมีสติปัญญาดำเนินชีวิตมีศีลมีธรรม เราอาจจะคิดว่าพระสงฆ์มาแผ่เมตตาได้บุญ นะพระสงฆ์ไม่มาไม่ได้บุญ ความเป็นจริงนั้นคือบุญนั้นกุศลนั้นเกิดขึ้นอยู่ที่เราอันดับหนึ่ง พระสงฆ์ไม่ได้มาตลอด นานๆมาที นั้นโยมจะมีบุญไม่มีบุญอยู่ที่โยมในอันดับหนึ่ง จำไว้นะเพราะชีวิตแต่ละวันที่เราทำพูดคิดเนี่ยเป็นการสะสมกรรม ถ้าสะสมความคิดคำพูดการกระทำดีเนี่ยมันเป็นบุญติดตัวทุกที่ทั้งวัดและบ้าน สั่งสมความคิดร้อนคิดร้ายพูดร้อนพูดร้ายทำสิ่งไม่ดีไม่งามมันติดในตัวอยู่วัดอยู่บ้านที่ไหนก็บาปตามมาไปที่นั่น อาตมาทราบเรื่องนี้จากที่พอเราอยู่วัดประจำเนี่ยคอยรับพระรับคน คนมาขอบวชด้วยบางคนมาปุ๊บเนี่ยปฏิบัติได้ดีมาก พอสืบดูชีวิตแล้วเป็นคนไม่เกเรไม่ทำบาปทำบาปมาน้อยทำความดีกับพ่อกับแม่กับบ้านกับเรือน เนี่ยทำความดีอยู่ที่บ้านพอมาปฏิบัติธรรมที่วัดอุปสรรคไม่มีเลย นะ วันหนึ่งพระ ท่านเดินจงกรมพูดถึงอีกองค์หนึ่งนะชื่อท่านสนธยา เดินจงกรมแล้วก็นั่งขยันเดินจงกรมขยันปฏิบัติจังองค์นี้สาธุดีใจ ทีนี้ท่านเดินก็มานั่ง พอนั่งสักครู่ ดวงตาใหญ่กว่าไข่ไก่เนี่ยสองดวงใหญ่วูบมาหาท่านตอนแรกอยู่โน่น นั่งนั่งไปก็วูบมาที่หน้าผากงะหงายหลังเลยนั่งสมาธิไม่ได้ เนี่ยนั่งสมาธิไม่ได้เขาเรียกว่าอุปสรรคขวางตอนทำความดีให้จิตสงบพอเราจะสงบมันจะขวางไม่ให้สงบ มาบอกอาตมา อาตมาก็เลยว่าเคยทำบาปอะไร ผมไม่เคยทำบาปอะไร นึกให้ดีซิว่าฆ่าสัตว์นึกให้ดีที่เบียดเบียนสัตว์ แป๊บเดียวบอกอ๋อ ผมชอบไปยิงนกกระยางนกกระยางมันเกาะที่ต้นไม้นี่เป็นร้อยๆตัว หนังกระติกไปยิง หนังกระติกไปยิง ครั้งละสามสิบตัวใส่ถุงปุ๋ยมาไปแจกชาวบ้านไม่กินเอง แค่นั้นอาตมาก็ถึงบางอ้อ หนังกระติกเนี่ยที่เราเล็งจ้องไปที่นกเนี่ย พอลูกหนังกระติกปล่อยวืบไปเนี่ยนกก็ตกใจดิ แล้วตาท่านก็เป็นคนตาโตเหมือนตาแขกตากลมตาใหญ่เลยนะ นกตกใจเอาละนี่แหละมันมาแล้วพอรู้ว่าเราทำดีรู้เราภาวนาปฏิบัติเจ้ากรรมมาแล้ว อ่ามายังไงก็ท่านทำให้เขาตกใจมาเยอะตอนนี้ท่านภาวนาให้สงบมันจะให้ทำตกใจบ้างเห็นไหม แสดงว่าชีวิตที่เราทำอะไรทุกวันทุกวัน มันจะเป็นผลไปอนาคตรู้เลยว่าอดีตทำอะไรมา ผมก็ไม่รู้นึกว่าสัตว์เกิดมาเป็นอาหารของคนก็นึกว่า ฆ่าได้ยิงได้ก็ไม่นึกว่าจะเป็นบาปนี่คือการการฟัง สุสุสังละปเตปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมมีปัญญาไม่ได้ฟังธรรมะมาจะไม่รู้เรื่องไม่รู้กฎแห่งธรรมชาติ กฎแห่งธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์ผัก ที่ยังมียางดีมียางอยู่ยางเหนียวอยู่มีเชื้ออยู่ ฝังที่ดินที่มีน้ำชุ่มชื้นเดี๋ยวมันจะงอกนี่ธรรมชาติ จิตของคนคิดจะเข็นฆ่าราวีแล้วลงมือฆ่า นั่นกำลังหว่านพืชแห่งบาป มันจะต้องงอกออกมาเป็นผลนี่คือกำลังทำบาปสร้างสร้างเหตุแล้วมันจะมีผลออกมาให้เป็นบาปนี่คือธรรมชาติไม่มีใครไปทำมันหรอกมันเป็นกฎธรรมชาติ ก็เลยได้ทราบว่าใครทำอะไรไม่ดีที่บ้านที่บ้านที่บ้านในชีวิตแต่ละวัน พอเลิกบาปเลิกเวรไปปฏิบัติธรรมปุ๊บอุปสรรคตามไปเลย นี่คือเราไม่ได้ไปสร้างบุญที่วัดตลอด เราต้องอยู่บ้านตลอด เพราะฉะนั้นอยู่กับสัตว์กับคนกับลูกน้องกับเจ้านายที่ไหน นั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดบุญและเกิดบาปทั้งหมด พอทำให้ใครเดือดร้อนนำบาปมาแล้ว ทำให้ใครสบายกายสบายใจบุญมาแล้ว นี่ บางครั้งเราคิดว่าพระสงฆ์มาที่บ้านจะได้บุญ หรือว่าเราไปทำบุญที่วัดจะได้บุญ บางครั้งยังเดือดร้อนไม่เลิก เพราะการกระทำที่เป็นบาปมันยังเยอะ บุญยังน้อยมันสู้ไม่ได้ แต่ถ้าบุญมากกว่าบาปเมื่อไหร่เอาละ ไม่ต้องพูดละ เบาใจทั้งหมด ขณะทำบุญยังเดือดร้อนอ่ะดูดิ บาปมันเยอะกว่าบุญขนาดไหน นั้นเราจึงต้องสังเกตดูแต่ละวันที่เรายืคิดพูดทำอยู่ที่บ้าน ทั้งหมดจะเป็นกฎติดตามโยมไป กฎแห่งกรรม ตามโยมไปตลอดทั้งดีทั้งร้าย ถ้าดีมากกว่าเบาใจหน่อย ถ้าดีน้อยบาปเยอะหนักใจเยอะ ร้อนเยอะเย็นใจน้อย นั้นจึงให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าชีวิตโยมจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำในปัจจุบัน ที่โยมอยู่ทุกที่ นะเราเลิกทำบาปไม่ได้หรอก เพราะชีวิตปุถุชน แต่ขอให้บาปน้อยๆ ให้ทำความดีเยอะ มีโอกาสช่วยคนช่วยมีโอกาสช่วยสัตว์ช่วย เพราะสิ่งที่ช่วยคนอื่นไม่ไม่ไม่ไปไหน มันย้อนกลับมาทั้งหมดเลย ทำบาปอะไรแล้วบาปยังไม่ส่ง อย่าเพิ่งลำพองใจ นั่นบาปยังน้อยบุญยังเยอะ ต้องรีบทำความดีสกัดไว้ ทำความดีเพิ่มไว้ เพิ่มไว้ เพิ่มไว้ เพราะบาปส่งเมื่อไหร่เนี่ย มันไม่ไว้หน้าใครทั้งหมด ทั้งผู้สูงผู้ต่ำผู้เป็นพระเป็นโยมไม่สนทั้งนั้น ส่งผลให้เดือดร้อนทั้งหมดเลย แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาส่งผล โอ้ยนอนสบายนั่งสบาย ทำบาปไม่เดือดร้อนเลย ก็แนวทำดีไม่ได้ดีไง ทำชั่วไม่ได้ชั่วที่คนพูดอะ ทำดีก็ยังเดือดร้อน ทำชั่วสุขสบาย นั่นก็คือ ทำชั่วอยู่มันยังไม่มีความชั่วส่ง เพราะความดีมันมีเยอะอยู่ พลังบุญที่สั่งสมไว้มันเยอะอยู่ แต่บุญลดลงเมื่อไหร่ไม่มีใครจะไปช่วยเราได้เลย ไปพึ่งคนอื่นคนอื่นเบือนหน้าหนีหมดเลย นี่คือธรรมชาติของกฎแห่งกรรม ต้องเรียนรู้ไม่รู้ไม่ได้ ต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้ ถ้าไม่รู้เนี่ยมืดบอดเลยชีวิตเดินทางอยู่ในป่าดงดิบ อยู่ในขวากในน้ำไม่รู้จะตกหลุมไม่รู้จะเหยียบน้ำตอนไหน เพราะมันมืดบอด นั้นชีวิตที่ไม่มีปัญญาเป็นชีวิตที่มืดบอด ไม่รู้ว่าตัวเองคิดแบบนี้จะเจออะไร ไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรไปแล้วได้ผลยังไง เราทำอะไรไปได้ผลอะไร เราก็ไม่รู้ โยมสาวๆท่านหนึ่งไปทำบุญ ว่าสามีบอกให้มาทำตามสำนักสงฆ์ตามวัดป่า ชอบทำบุญตามวัดป่าตามสำนักสงฆ์ สามีไม่มาล่ะ ไม่มา ทำงานอะไรโยมที่บ้าน สามีเลี้ยงกุ้งค่ะ อืม สามีเลี้ยงกุ้งเหรอ กุ้งกุ้งเหรอ โอ้ ตอนได้เงินก็ได้เยอะนะ แต่ตอนเงินมันหมด มันหมดเอาเลยนะ เพราะว่าเงินมันมีเวรนะเนี่ย เพราะว่าเงินเกิดจากเลือดจากเนื้อจากสัตว์ เฮ้ย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เนี่ยสามีอยู่บ้านไม่ได้เลยทุกวันต้องไปเล่นการพนันตลอดกลับมาเจ็ดโมงเช้า หนูอยู่บ้านคนเดียวตลอดนะ ตอนป่วยตอนไข้ให้เขาไปส่งเขาก็หงุดหงิดงุนง่าน อันนี้ภรรยายังสาวๆอยู่นะเนี่ย ขนาดนี้เลย ยิ่งเงินที่มันไม่มีความบริสุทธิ์มันจะให้เจ้าของอยู่ไม่เป็นสุขมันจะให้หมดให้ได้ มันจะต้องไปเสียพนันให้ได้ นะเดี๋ยวก็ได้มาสองแสนไม่กี่วันกลับคืนหมด นะบอกว่าหาโอกาสเลิกให้ได้ถ้าไม่เลิกโยมไม่มีความสุขหรอก นะได้ปีกว่ามั้งไปเลิกไปซื้อไร่เอาไปซื้อนาห้าร้อยไร่ทำทำนาแล้วตอนนี้ พอเลิกได้ยังไงอ่ะแปลกใจจังเลี้ยงตั้งเยอะหลายตันนะเลิกได้ไง ก่อนจะเลิกเพราะว่ากุ้งมันตายลงไปสองตันนะได้สองร้อยโล ขาดทุนยับเยินเลยเลิกเลยอ้าวแสดงว่าเนี่ย ลำบากละขาดทุนแล้วเลิกได้ก็ดีอ่ะเลิกอะไรดีละ ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้รู้ว่าเราทำอะไรไปมีผลต่อชีวิตยังไงต้องรู้ เมื่อทำบาปแล้วได้เงินเยอะๆเนี่ยมันจะเผลอลืมบาปไม่มีนั่นคือบุญเก่าทั้งหมดคอยรักษา บาปมันยังไม่มาบาปมันน้อย เมื่อบาปยังไม่ส่งต้องเตรียมทำความดีไว้ให้มากเตรียมรับมันไว้เพราะบาปมันมาเนี่ยมันพังทลายหมดเลย คนไม่มีปัญญาเนี่ยมันบอดจริงๆนะมีปัญญาเหมือนแสงสว่างสว่างสวายจริงๆเลยส่องทางชีวิตตัวเอง จึงต้องฟังตสูสั่งละปเทปัญญังตั้งใจฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา เมื่อมาอยู่วัดอาตมาจึงรับพระรับโยมจึงรู้ว่าใครสร้างอะไรไว้ คนนี้มีทุกอย่างนี้คนนี้ทุกเรื่องลูกคนนี้ทุกเรื่องแฟนคนนี้ทุกเรื่องสังขารร่างกายย้อนอดีตของเขาในชาตินี้ไม่ต้องชาติก่อน ทั้งนั้นเลยสร้างเหตุในปัจจุบันนี้เยอะมากเลยสร้างเหตุในชาติเนี่ยเยอะ บางคนจำไม่ได้ว่าตัวเองทำบาปอะไรพอสืบไปถามไปเออนึกออกใช่เลย อย่างเงี้ย เนี่ยเราลืมบาปที่เราทำแต่บาปไม่ลืมเรา หาโอกาสส่งจนได้ นะโยมนะนั้นขอให้ทุกท่านได้รู้ว่าเราจะเจริญจะเสื่อมในชีวิตสำคัญอยู่ที่การกระทำแต่ละวัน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  บางครั้งมุ่งไปถวายสังฆทานให้ได้บุญมากให้พ้นเคราะห์เคราะห์ไม่หายเพราะบางครั้งไปทำบุญพระก็ไม่ได้มีศีลเหมือนเราคิดก็มี บางครั้งสิ่งของที่ไปทำบุญ นะตั้งใจจะไปทำบุญให้โชคดีโชคร้ายก็มีอุบัติเหตุตามทางก็มียอมดูสิ ถามว่าเพราะอะไรก็บาปมันมาแรงแล้วแค่ถวายสังฆทานจะช่วยอะไรได้ ได้แต่บุญแต่บุญยังไม่ส่งเพราะบาปมันแรงเยอะมันมีอิทธิพลมากนะบาปที่เราสั่งสมแต่ละวันละวันละวันนั้น นั้นชีวิตจะดีจึงต้องทำความดีแต่ละวันที่บ้าน แล้วค่อยไปเสริมถวายสังฆทานไปถวายทานไปถือศีลไปทำบุญนั้นคือเสริมไปเรื่อยๆเมื่อมีโอกาส แต่ถ้าไปทำบุญกับผู้มีสมาธิมีปัญญามีคุณธรรมสูงเออพลังบุญของท่านอาจจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เคราะห์กรรมเวรภัยอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะคลายได้เร็วเพราะพลังบุญท่านเผื่อแผ่มาถึงเราอาจจะมีบ้าง แต่อย่างไรก็ไม่พ้นตัวเองตัวเองต้องมีความดีต้องมีความคิดดีพูดดีทำดีเอาไว้สม่ำเสมอให้บาปน้อยๆถ้าเผลอทำบาปอะไรไปเพราะหลง ห้ามใจไม่ได้ต้องรีบทำความดีแก้ทันที ทำบาปหนึ่งต้องทำดีมาสองมาสามมาสี่ให้ได้ ด่าคนสองสามครั้งต้องไปพูดดีกับคนสิบยี่สิบครั้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ประมาทเอาบุญเติม จนกว่าหมดกิเลสเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปทำบุญแก้บาปแหละ มันแก้ไม่หวาดไม่ไหวบาปกรรมมันเยอะ รักษาจิตให้หมดกิเลสเมื่อไหร่ก็พ้นกิเลสพ้นเกิดพ้นตายบาปกรรมที่มีอยู่ไม่เคยยังไม่ส่งก็ส่งไม่ได้แล้วพอถึงนิพพานแล้วบาปส่งไม่ได้ พระองคุลิมานบาปก็ส่งไม่ได้พระโมคคัลลานะบาปส่งไม่ได้แล้วเพราะนิพพานละ แต่ถ้ายังเกิดอยู่บาปยังส่งอยู่เพราะบาปมันยังไม่หมดนะนะ เศษบาปที่ตีแม่เนี่ยพระโมคคัลลานะยังไม่หมด แต่พอดีท่านไม่เกิดบาปเลยตามไม่ได้ เนี่ยคือวันนี้ไปนิพพานก่อนบาปเลย ตามไม่ได้เลยนี่คือการทำความดีจนหลุดพ้นจากความโลภโกรธหลงเนี่ยบาปกรรมเวรกรรมเจ้ากรรมนายเวรไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรกี่ชาติกี่ภพยังตามมาไม่หมดนะเลยสิ้นสุดกันเพราะเรา พ้นความเกิดเลยไม่มีบาปตามไป นิพพานก่อนนะโยมนะเอาละก็ขออนุโมทนาสาธุสิ่งที่ดีที่งามที่โยมตั้งใจ ทำบุญวันนี้ก็โยมเล็กโยมหมดแล้วลูกหลานพี่น้องก็ตั้งจิตว่าน้อมบุญนี้ถึงเทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางที่รีสอร์ทแทนรักทะเลหมอกตรงนี้ทะเลหมอกตรงนี้แล้วก็เทวาอารักษ์ทุกดวงจิตที่มารวมสโมสรที่นี่ไม่ว่าภูเขาลูกไหน อยู่ที่ไหนที่มารวมกันที่นี่ขอจงได้รับบุญแต่ให้เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์ผู้สถิตอยู่ที่แทนรักทะเลหมอกตรงนี้เป็นหลักไว้ขอจงมีความสุขจงรับผลบุญตอนถวายทานให้นึกอย่างนั้นนะ ขอให้สำเร็จสิ่งที่ตั้งใจอย่ามีอุปสรรคใดๆขัดขวางในชีวิตและให้เจริญในธรรมะพระศาสดา ทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
กราบ ผู้แสดงธรรม พระสงฆ์ก็ให้ธรรมะเป็นทานตอนนี้โยมก็จะได้ให้อมิสทาน แล้วโยมก็ ไปไปเคนอาหาร พระสงฆ์ไปรับประเคนโยมไปประเคนอาหารด้วยกัน อย่าลืมตอนประเคนบุญนี้ให้ถึง